สวัสดีค่ะ เบสนะคะ จากโครงการกล่อง ยู เอช ที Recycle ได้ค่ะ ทุกคนทราบใช่ไหมคะว่ากล่อง ยู เอช ที เนี่ยสามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ แต่ก่อนที่จะถึงกระบวนการในการนำมารีไซเคิลนะคะ เรามาดูวิธีการจัดเก็บอย่างถูกวิธีกันดีกว่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเบสจะมาสอนนะคะ วิธีการจัดเก็บนะคะ อย่างถูกวิธี วิธีการตัดล้างค่ะ โดยวิธีการนี้นะคะ จะทำให้กล่องนมนะคะ อยู่ได้นานมากๆเลยค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือต้องดื่มน้ำให้หมดกล่องก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็แกะหูออกมาค่ะ นี่นะคะ แกะด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะด้านล่างด้วยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอากรรไกรนะคะ มาตัดส่วนข้างบนนะคะ ออกนิดนึงค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าตัดส่วนด้านล่างนะ นี่ค่ะ แล้วก็กล่องก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดตรงกลางเลยค่ะของกล่อง โอเค นี่นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ตากให้แห้งนะคะ แล้วก็จัดเก็บได้ค่ะ วิธีการนี้นะคะ จะทำให้ประหยัดพื้นที่และสามารถเก็บได้นานมากๆเลยด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ใครที่คิดกำลังจะเก็บกล่อง ยู เอช ที นะคะ เพื่อเอาเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลนะคะ ก็ขอฝากให้ทำให้ถูกวิธีการด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เบสขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังเบสจะมาเล่าให้ฟังใหม่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับโครงการกล่อง ยู เอช ที นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ